ในพื้นที่ของอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัย ประตูสู่อารยธรรมล้านนา ซึ่งคำว่าทุ่งเสลี่ยม ภาษาล้านนานั้น หมายถึงทุ่งสะเดาค่ะ วันนี้รายการปตทสผเกษตรยุคใหม่หัวใจพอเพียง จะพาทุกท่านมาเรียนรู้ภูมิปัญญาในท้องถิ่น สู่การสร้างอาชีพให้คนในชุมชน โดยกลุ่มหัตถกรรมเทพพนม ตำบลทุ่งเสลี่ยม อำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัย มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ไปติดตามกันค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่กุ้งอัมพรนะคะ เป็นรองประธานกลุ่มหัตถกรรมเทพนม บ้านเทพนมนะคะ ตำบลทุ่งเสลี่ยม อำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัยค่ะ ตอนนี้ผลิตสินค้าเป็นของใช้ ของตกแต่งของที่ระลึก ตะกร้าหวาย กระเช้าหวาย แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์จากผักตบชวา เราก็จะมีทั้งกระเป๋าด้วยนะคะ แต่ว่าที่เด่นๆของเราเลยก็คือที่นวดนิ้วจากผักตบชวา เป็นผลิตภัณฑ์ที่ ทำมาจากวัสดุธรรมชาติ แล้วก็ ช่วยบำบัดนะคะ แล้วก็ผ่อนคลายคนที่มีปัญหาเรื่องนิ้วล็อกนิ้วชา ก่อนที่จะมีโควิดเนี่ยเราผลิตอยู่เดือนหนึ่งเนี่ยเกือบประมาณ สองพัน ชิ้นนะคะ ขายทั้งปลีกและส่งนะคะ อันนี้ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์จากจากงานจักสาน ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากผ้านะคะ ก็คือเป็นผ้ามัดย้อมเสลี่ยม แล้วก็ผ้าทอนะคะ เป็นผ้าทอพื้นเมือง ซึ่งเราก็เอามาแปรรูปทำเกี่ยวกับเรื่องของหมวกกระเป๋าก็อื่นๆที่ทางลูกค้าสนใจแล้วก็สั่งเราผลิต ส่วนอีกตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับอุปกรณ์การนวดเพื่อสุขภาพนะคะ จะเป็นไม้ตาลดัดขานะคะ ก็คือตาลต้านตึงอย่างที่เรารู้จักกันนะคะ และอีกตัวหนึ่งที่สำคัญเลยเนี่ยก็คือเรื่องของนวดเป็นไม้สามท่อนนะคะ เป็นการนวด ด้วยด้วยไม้แล้วก็เป็นภูมิปัญญาที่ได้รับการถ่ายทอดมาเช่นเดียวกัน ซึ่งเป็นภูมิปัญญาของคุณลุงทินที่อยู่ในชุมชนเรา เดิมเนี่ยค่ะผักตบชวาเนี่ยถ้าเราจะบอกว่ามันเป็นสิ่งที่มันเป็นมลภาวะนะคะ หรือมลพิษทางน้ำเนี่ยก็ก็ใช่ แต่จริงๆแล้วมีมูลค่ามหาศาลสำหรับเราแล้วก็ชุมชนนะคะ เนื่องจากว่า ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีผลทำให้มีรายได้เลี้ยงดูชุมชนของเรานะคะ ที่เราทำตัวนี้มาเพราะว่าสามารถที่จะทำให้คนที่มีปัญหาเรื่องนิ้วล็อกนิ้วชาเนี่ยค่ะ สามารถนำตัวนี้ไปใช้แล้วมันโอเค ตลาดในประเทศเราก็ขายทั้งปลีกและส่งเนาะส่วนตลาดต่างประเทศเนี่ย เอ่อ เขามาเจอเราในทางเพจเป็นร้านดูแลเกี่ยวกับเรื่องของการนวดอยู่แล้วนะคะอยู่ที่โตลอนโตแคนาดาแล้วก็พอเขามาเจอเราทางเพจเนี่ยก็ได้มีการพูดคุยกันแล้วก็ให้เราอะค่ะ จัดส่งสินค้าของเราเนี่ยไปที่นู่นนะคะ
ค่ะ เป็นคนไทยหรือชาวต่างชาติคะ
ก็ก็ถือว่าเป็น เป็นคนไทยค่ะ
อืม
เป็นคนไทยแต่ไปเปิดร้านอยู่ที่นู่นแล้วก็งานงานของเราเนี่ยมีโอกาสไปออกงานนะคะ Thailand Festival ของแคนาดาเขาให้เราเขียนว่าเป็นสายพิณนวดไทย Produced by สุโขทัย Thailand ค่ะ
ค่ะ
เนื่องจากว่าทางกลุ่มเราอะค่ะได้รับการคัดเลือกจากมอนเรศวรเป็นหนึ่งในสิบของกลุ่มผู้ประกอบการภาคเหนือตอนล่างหนึ่งนะคะจากห้าจังหวัด ออพอได้รับคัดเลือกไปแล้วเนี่ยเราก็เอาไอ้ตัวนวดนิ้วเนี่ยค่ะไปไปพัฒนาต่อปรากฏว่าเมื่อเราไปพัฒนาแล้วนะคะอาจารย์ก็ได้ปรับลุคใหม่ไปเป็นสินค้าอีกอีกแบบหนึ่งเลยนะคะก็ทำออกมาเป็นกระเป๋าผักตบชวาที่มีผ้าเป็นส่วนประกอบว่าชุมชนเราอ่ะมันก็จะมีทั้งคนที่ศักยภาพในเรื่องของงานจักสานแล้วก็งานผ้า ลูกทีมเราก็เลยเอาทักษะที่มีอยู่อะค่ะมาประกอบกันเราก็เลยได้ชิ้นงานที่ที่เป็นชิ้นงานตัวใหม่ขึ้นมาเป็นกระเป๋าผ้าหูหนังนะคะเราก็ขายสินค้าตัวนี้ได้มูลค่าค่อนข้างสูงแล้วตลาดก็ตอบรับค่อนข้างดีค่ะเรามีโอกาสได้ไปอบรมอะนะคะแล้วก็เข้าคลัสเตอร์ผ้าของเอ่ออุตสาหกรรมจังหวัดนะคะตอนนี้เนี่ยเราก็มีโอกาสได้ไป เรียนศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของงานย้อมมันก็เลยทำให้เราอะได้ทักษะพวกนี้มาแล้วก็กลับมาพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่เรามีเช่นเดียวกันค่ะตอนนี้เราใช้แบรนด์ซาวาอยู่แบรนด์ซาวาเนี่ยมันเกิดจากคำว่าสวะเนื่องจากว่าผลิตภัณฑ์เราอะที่ที่เราขายดีอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นตัวที่นวดนิ้วผักตบชวาเนาะ เราก็เลยเอาคำว่าสวะค่ะมาใช้เป็นแบรนด์เราแต่ว่าถ้าเกิดใช้คำว่าสวะเลยเนี่ยมันจะค่อนข้างแรงไปนิดนึงเราก็เลยเพี้ยนเพี้ยนมานิดนึงเป็นซาวาแล้วก็ให้ทางด้านมอนเรศวรนะคะเขาเป็นผู้ ดีไซน์ตัวนี้ออกมาให้นะคะก็เลยได้แบรนด์ซาวามาแล้วก็ตอนนี้ ได้จดเครื่องหมายการค้านะคะจากกรมทรัพย์สินทางปัญญาเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็มีผ้ามัดย้อมเสลี่ยมค่ะมัดย้อมเสลี่ยมก็คือเอาสะเดาอะค่ะเสลี่ยมก็คือทุ่งทุ่งเสลี่ยมของบ้านเราอะนะคะมามัดย้อมผ้านะคะเราก็จะได้ลายผ้าออกมานะคะแล้วเราก็เอาผ้าที่เราได้เนี่ยค่ะมา แปรรูปนะคะเป็นผลิตภัณฑ์นะคะ ตอนนี้เราทำเป็นผลิตภัณฑ์มาสองเซตนะคะ ก็คือเซตของผู้หญิงเราก็จะเน้นเกี่ยวกับเรื่องของดอกสะเดานะคะ ส่วนผลิตภัณฑ์ของผู้ชายก็คือเน้นไปที่ใบสะเดานะคะ หลังจากที่เราทำเป็นสองเซตนี้แล้วเนี่ยเราก็ไปอบรม โฟร์ ดี เอ็น เอ ออกมา ก็คือเป็นการถอดรหัสของอำเภอทุ่งเสลี่ยมนะคะ ออกมาปรากฏว่าที่สิ่งที่เราได้ออกมาก็คือเป็นตัวดอกสะเดาแล้วก็ปีกค้างคาว เราก็เอาความรู้ที่เราได้จากการถอดรหัสนะคะมา ผลิตเป็นผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งที่เรานำเสนอก็คือเป็นตัวหมอนนะคะ ที่มันมีความเป็นดอกสะเดาแล้วก็ปีกค้างคาวนะคะ ก็ทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ออกมาเช่นเดียวกันค่ะ เรามีผลิตภัณฑ์นะคะที่ที่เราทำออกมานะคะ มีทั้งหมวกนะคะ แล้วก็มีทั้งตัวกระเป๋านะคะ มีเสื้อนะคะ แล้วก็กระเป๋านี่ก็มีหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าคาดอกนะคะ กระเป๋าสะพายของผู้หญิงผู้ชายมีหมดเลยค่ะ ชุมชนเทพนมเนี่ยมีความเข้มแข็งเกี่ยวกับเรื่องของเกษตรอินทรีย์ รวมกลุ่มเพื่อที่จะต่อยอดนะคะ เป็นการท่องเที่ยวเชิงเกษตรแบบอินทรีย์ของวิถีของเทพนมเราเลยนะคะ ตอนนี้เรากำลังเริ่มทำโคกหนองนาโมเดล เอ่อ ได้เข้ากระบวนการโคกหนองนาโมเดลของทางด้านพช.แต่ว่ากำลังเริ่มจะขุดตามโปรแกรมที่เขามีอยู่ แล้วก็พี่พี่คิดว่าเราน่าจะได้ชมภายในปีนี้ บ้านเทพนมยังมีจุดที่ว่าสามารถที่จะเข้ามาเที่ยวนะคะ แล้วก็เยี่ยมชมติดต่อมาที่กลุ่มหัตถกรรมเทพนมได้โดยตรงเลยนะคะ เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หก สาม ศูนย์ สี่ หก ห้า สอง ค่ะ
ค่ะ
ติดต่อมาได้โดยตรงค่ะ